ในห้วงปีที่ผ่านมาเนี่ย ทางกองทัพเมียนมายกระดับปฏิบัติการว่าใช้อากาศยานในการปราบ กองกำลังทั้งชาติพันธุ์แล้วก็ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยเยอะขึ้นเส้นเขตแดนเนี่ยมันมีหลายจุดที่คลุมเครือมันก็นำมาสู่ข้อกังวลว่าเวลาเอาอากาศยานของทางฝั่งกองทัพเมียนมามาปฏิบัติการเนี่ย บินตามเลาะแนวแนวเขตแดนทางซีกเมียนมาอย่างที่อ้างไว้หรือบางกรณีเนี่ยคลำเข้ามาทางฝั่งไทยบ้างหรือเปล่า
นี่เป็นหนึ่งในข้อกังวลของคุณสุนัย ผาสุกท่ามกลางสถานการณ์สู้รบบริเวณชายแดนไทยเมียนมาที่ปะทุขึ้นมาอีกครั้งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่กองทัพเมียนมายกระดับใช้เครื่องบินรบโจมตีกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ตามแนวชายแดนแล้วแม้ในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้บัญชาการทหารอากาศของไทยจะยืนยันนะครับว่าไม่มีเครื่องบินรบของเมียนมาล้ำเข้ามาในเขตของประเทศไทยแต่นี่ก็สะท้อนให้เห็นภาพเลยครับว่าการสู้รบที่เกิดขึ้นในเมียนมาบริเวณชายแดนไทยเมียนมานั้นมีความรุนแรงมากกว่าที่คิดและอาจจะรุนแรงกว่าครั้งที่ผ่านๆมาด้วยซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าการสู้รบที่เกิดขึ้นทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมา วันนี้ผมจอมพล ดาวสุโขและ WORLD WHY Brief ก็เลยจะมาสรุปสิ่งที่ workpoint today ได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญที่ติดตามสถานการณ์ในเมียนมาสองท่านก็คืออาจารย์ดุลยภาค ปรีชารัชชแล้วก็คุณสุนัย ผาสุกนะครับที่มาวิเคราะห์ให้เราฟังว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้บริเวณแนวชายแดนระหว่างไทยกับเมียนมา ซึ่งทั้งสองท่านได้ประเมินสถานการณ์ตรงกันนะครับว่าสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนไทยเมียนมาจะมีความตึงเครียดมากขึ้นไปอีกครับเพราะในช่วงนี้เป็นช่วงที่หมดฤดูฝนแล้วการปะทะก็จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนอกจากนี้การปะทะระหว่างกองทัพเมียนมากับกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์ในครั้งนี้ยังมีความแตกต่างจากครั้งก่อนๆด้วยนะครับเพราะว่าในครั้งนี้ดูเหมือนว่าการสู้รบจะกระจายไปยังหลายกลุ่มมากกว่าการเฉพาะเจาะจงโจมตีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งซึ่งนั่นก็จะส่งผลให้เกิดการสู้รบตลอดแนวชายแดนระหว่างไทยกับเมียนมาเลย
แนวรบมันเริ่มกระจายเราเริ่มเห็นแนวโน้มที่เพิ่งเพิ่งหมดเพิ่งเข้าหน้าหนาวเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่าแนวโน้มเนี่ยการสู้รบไม่ได้ล็อกอยู่ที่ชายแดนจุดใดจุดหนึ่งแต่เริ่มกระจายไปตั้งแต่ตาก
ครับ
ขึ้นไปทางแม่สอด แล้วเดี๋ยวกลุ่มที่ถัดไปเนี่ยก็คือไทยใหญ่ก็จะอยู่ด้านขึ้นไปด้านเหนือตรงข้ามฝางอะไรขึ้นไปทางนั้น
เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นความกังวลขึ้นมาคือความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่ทับซ้อนที่ไทยกับเมียนมาอ้างสิทธิ์กันอยู่ซึ่งตรงนี้ถือเป็นประเด็นอ่อนไหวเหมือนกัน
มันก็มีประเด็นอ่อนไหวบางจุดอะที่ทางกองทัพไทยหน่วยความมั่นคงไทยต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับ
อืม
ก็คือในบางจุดที่ที่มันมีแนวเขตแดนที่ยังอ้างกรรมสิทธิ์ทับซ้อนกันอยู่ นะครับหรือว่าเส้นพรมแดนมันยังคลุมเครือกันอยู่
อืมครับ
ไม่รู้เขตไหนเป็นของไทยกับพม่าเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็ก็ต้องเฝ้าเฝ้าระวังให้ดีมันมีบางจุดนะครับ เช่นถ้าหากว่ามีความขัดแย้งในรัฐฉาน แล้วก็จังหวัดที่ ได้รับผลกระทบอย่างเช่นเชียงใหม่อย่างเงี้ยก็ก็ขอให้จับตาดู
แต่สิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนทั้งสองท่านจะชื่นชมการทำงานของทางการไทยในครั้งนี้ท่ามกลางความตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนไทยเมียนมาก็คือความพยายามในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมครับคุณสุนัย ผาสุกชี้นะครับว่าทางการไทยตีความกว้างขึ้นในการให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่หนีภัยการสู้รบเข้ามายังประเทศไทยนอกจากนี้ยังมีการวางแผนจัดพื้นที่ปลอดภัยเพื่อดูแลชาวบ้านกลุ่มนี้อย่างเป็นระบบด้วยซึ่งนี่ก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าทางการไทยมีประสิทธิภาพในการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่อชาวบ้านที่หนีภัยการสู้รบเข้ามาหากว่าท่าทีนโยบายของรัฐบาลที่กรุงเทพกำหนดทิศทางออกมาชัดเจนครับคุณสุนัยประเมินนะครับว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้รัฐบาลไทยเปิดกว้างการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมมากขึ้นคือการเข้ามาของรัฐบาลสหรัฐที่ใช้ประเด็นสถานการณ์ในเมียนมาเป็นประเด็นหลักในการพูดคุยกับรัฐบาลไทยครับ
อันนี้อาจจะเป็นครั้งแรกที่ผมชมฝ่ายทางการไทยนะ
ครับ
คือปกติคนจะจำว่าผมจะเป็นฝ่ายวิจารณ์ใช่ไหมครับแต่ครั้งนี้เนี่ยต้องต้องบอกว่ามีการปรับนโยบายที่โอนอ่อนผ่อนปรนตามหลักมนุษยธรรมสากลมากขึ้นส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่า เป็นการประสานกับแนวทางสากลที่มิตรประเทศของไทยโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเนี่ยส่งผู้กำหนดนโยบายระดับสูงฝ่ายพลเรือนก็ดีฝ่ายความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาก็ดีเนี่ยมาพบกับฝ่ายไทยโดยที่ประเด็นในการหารือร่วมกันเนี่ยประเด็นของสถานการณ์เมียนมาเป็นประเด็นต้นๆเลยนะครับแล้วหัวข้อหนึ่งก็คือขอให้ไทยให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมกับสถานการณ์ชายแดนนะครับเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วงต้นปีเนี่ย
ครับ
ผมบ่นแรงแล้วก็วิจารณ์หนักว่าตอนที่กองพลห้าของ เค เอ็น แอล เอ ถูกโจมตีแล้วชาวบ้านจะขอ ข้ามแดนมาเนี่ยทางไทยเล่นใหญ่อะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงไทยเล่นใหญ่ลำบากยากเข็ญมากกว่าเขาจะข้ามมาได้ข้ามมาก็ให้กองอยู่ตรงตลิ่งริมแม่น้ำเรื่องของเสบียงมนุษยธรรมจะส่งไปให้ชาวบ้านต่างๆเนี่ยก็ยากเย็นแสนเข็ญแต่ตอนนี้เนี่ย
อืม
ปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นไม่มี
ครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยเราเห็นท่าทีที่โอนอ่อนผ่อนปรนแล้วเท่าที่เท่าที่ฟังเนี่ยเป็นลักษณะว่าตราบเท่าที่การสู้รบ ยังปรากฏอยู่แล้วแล้วก็ถามว่าอะไรเอาอะไรมาเป็นหลักฐานบอกว่าการสู้รบยังปรากฏอยู่เขาบอกว่าขอให้แค่ได้ยินเสียงการปะทะเนี่ยก็เป็นมาตรฐานขั้นขั้นต่ำที่จะบอกว่ามีการสู้รบแล้ว
แต่ว่าเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ารัฐบาลไทยถูกวิจารณ์มาโดยตลอดคือเรื่องนโยบายการต่างประเทศต่อสถานการณ์ในเมียนมาครับซึ่งอาจารย์ดุลยภาคปรีชารัชชประเมินนะครับว่าท่าทีของไทยที่อาจจะไม่แข็งกร้าวเมื่อเทียบกับหลายประเทศอาเซียนทำให้รัฐบาลไทยกำลังถูกตั้งคำถามอย่างไรก็ตามก็ยังมีความหวังนะครับว่าสถานการณ์ต่อจากนี้ไทยอาจจะมีบทบาทเป็นสะพานเชื่อมระหว่างรัฐบาลทหารเมียนมากับรัฐบาลคู่ขนานซึ่งต่อต้านการรัฐประหารในเมียนมาครับ
อีกอันนึงที่มันจะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ก็คือในเรื่องของนโยบายต่างประเทศซะมากกว่านะครับก็คือการที่ท่าทีของรัฐไทยดูจะนะครับอาจจะให้การสนับสนุนหรือไม่โจมตีรัฐบาลคณะรัฐประหารที่กรุงเนปิดอร์มากนะครับเมื่อเทียบกับรัฐบาลส่วนใหญ่ในรัฐภาคพื้นสมุทรของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นอินโดนีเซียบรูไนหรือมาเลเซียอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าของเราก็ถ้าถ้าเรามองความสัมพันธ์แบบทวิภาคีแล้วการที่เราอาจจะไม่ไม่หักกับรัฐบาลเนปิดอร์มากในประเด็นนี้นะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
มันก็จะมีข้อดีอยู่บ้างหากว่าในอนาคตเราจะรัฐบาลไทยอาจจะเป็นแพลตฟอร์มก็ได้นะครับในในการที่ประนีประนอมนะครับระหว่างฝั่งของคณะรัฐประหารนะครับกับฝั่งของรัฐบาลที่ต่อต้านเผด็จการที่ตั้งเป็นรัฐบาลคู่ขนานขึ้นมานะครับ
ครับ